Hello，大家好，我是演员成毅。别再执着了，下载优酷国际版 APP 看《沉香如屑》吧，用你们的语言打开《沉香如屑》，和我一起沉浸式追剧吧。
ปรมาจารย์ถัง ข้าเคยบอกแต่แรก เรื่องที่ทำไม่ได้ ก็อย่าได้สัญญาโดยง่าย
ศิษย์ทั้งหลายจงฟังข้า ข้าเสีย
เฮ้ย เจ้าสำนัก มนุษย์มีดีชั่ว ปีศาจก็มีเช่นกัน และเหยียนตั้นก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร
อย่าพูดแก้ต่างเพื่อนนางหลอกใช้เจ้า สร้างความหายนะให้กับสำนักแอบปล่อยปีศาจในถังกักขังปีศาจไม่ต่างกับปีศาจจิ้งจอกนั่น หรือว่าคำสั่งสอนที่แลกด้วยชีวิตของญาติสนิทก็มิอาจได้สติเจ้าได้เหรอ เจ้ามาแล้ว ข้าให้โอกาสเจ้าได้แก้ตัวหากเจ้า ฆ่านางด้วยมือของเจ้าเองข้าจะไม่ตำหนิเรื่องที่ผ่านมาให้เจ้าสืบทอดสำนักต่อไป หากเจ้ายังดื้อดึงไม่ยอมรับผิด ข้าก็จะ เอาชีวิตของนางเอง
ข้าเอง
ไม่ผิดเลย จะเป็นอิ่งยวนหรือถังโจว ท่านเลือกภาระหน้าที่และความถูกต้อง ส่วนข้า ก็เป็นคนที่ถูกทอดทิ้งอยู่เสมอ ครั้งนี้ อิ่งยวน ข้าจะไม่ยอมให้ท่านทำร้ายข้าอีก ปรมาจารย์ถัง ข้าเคยบอกแต่แรก เรื่องที่ทำไม่ได้ ก็อย่าได้สัญญาโดยง่าย
เดิมทีคิดว่าแหวนเวทจะควบคุมข้าได้ ที่แท้เมื่อความรู้สึกยากเกินควบคุม มันจะไร้ซึ่งวิธี ข้าเคยบอก ไม่ว่าเจ้าจะเลือกอย่างไร ใจข้าไม่มีวันเปลี่ยนเจ้าสำนัก ขออภัย ข้าให้พวกท่านทำร้ายนางวันนี้เหตุสุดวิสัยผิดคำสั่งสอนอาจารย์ละอายใจยิ่งนัก ข้ายอมเสียการบำเพ็ญเพียร ไปจากสำนัก ขอให้เจ้าสำนัก เห็นแก่ไมตรี ให้ข้าพาเหยียนตั้นจากไป
ถังโจ ท่านบ้าไปแล้วเหตุใดต้องทำเช่นนี้
อย่าห่วงเลย แต่ต่อจากนี้ ข้ารังแกเจ้าไม่ได้อีกแล้ว